สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็อยู่ในพระธรรมโรมบทที่สิบข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สี่ พระคัมภีร์ตอนนี้อาจารย์เปาโลเองนั้นได้แสดงถึงความปรารถนาของท่านคำความปรารถนาคำอธิษฐาน ที่ท่านเองนั้นมีต่อชนชาติของตัวของท่านเองคือชนชาติอิสราเอล นะครับเพื่อให้ความต้องการของอาจารย์เปาโลคือต้องการให้ชนชาติอิสราเอลเองนั้นเนี่ยได้รับความรอดนะครับแม้ว่าพวกเขาเองนั้นจะรู้ธรรมบัญญัติของพระเจ้าแม้ว่าพวกเขาเองนั้นจะรู้จักพระเจ้าแต่เขาไม่รู้จักความชอบธรรมของพระเจ้าซึ่งเมื่อเขาไม่รู้จักความชอบธรรมของพระเจ้าสิ่งที่พวกเขาทำก็คือว่าเขาคิดว่าการที่เขาเองนั้นรักษาชีวิตตามธรรมบัญญัติ และการที่เขาเองนั้นพยายามปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับ นั่นคือการถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมซึ่ง ความจริงแล้วพระวจนะของพระเจ้าหรือธรรมบัญญัติเองนั้นไม่ได้บอกอย่างนั้นว่าเราจะเป็นคนชอบธรรมได้โดยการประพฤติของเราหรือโดยความพยายามของเราซึ่งอาจารย์เปาโลเองนั้นชี้เห็นเลยว่าธรรมบัญญัติเองนั้นได้พุ่งตรงไปหาพระเยซูคริสต์ <coughs> ธรรมบัญญัติเองนั้นพุ่งตรงไปหาพระเยซูคริสต์เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าธรรมธรรมบัญญัติเองนั้นเนี่ยบอกว่าอะไรคือความบาป การทำสิ่งใดคือสิ่งที่เป็นชอบพระทัยของพระเจ้าและอะไรคือเป็นสิ่งที่เป็นความบาป <coughs> ธรรมบัญญัติเองนั้นเนี่ยได้ชี้ไว้อย่างนั้นแต่ธรรมบัญญัติเองนั้นกำลังพูดถึงเรื่องของ หรือคนที่ทำให้เราทั้งหลายเองนั้นเนี่ยได้กลายเป็นคนชอบธรรมได้ก็คือทางขององค์พระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นเองเปาโลถึงบอกว่า เราทั้งหลายเองนั้นเนี่ยพยายามสร้างความชอบธรรมขึ้นด้วยตัวของเราเองโดยการถือรักษาปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆมากมายนะครับในปัจจุบันนี้ถ้าเราถ้าเราเองนั้นได้เห็นนะครับเราก็เห็นว่าโอ้คนดีต้องทำแบบนี้นะคนเลวต้องต้องเป็นแบบนี้นะแล้วเราเองนั้นเนี่ยมนุษย์เองนั้นเนี่ยก็มาตั้งความชอบธรรมของตัวเองขึ้นมานะแต่แท้จริงแล้วเนี่ยการที่เราจะเป็นคนชอบธรรมได้คำว่าคนชอบธรรมคือคนที่ปราศจากใช่ไหมคนที่ปราศจากการอาธรรม หรือไม่ได้อยู่ในความบาปอีกต่อไปถึงถูกเรียกว่าเป็นผู้ชอบธรรมนะเหมือนคนที่ <coughs> อยู่ในต้องโทษคดีนะครับแล้วถูกตัดสินว่าเป็นคนที่ทำผิดเขาเองนั้นกลายเป็นคนที่อะไรครับไม่ชอบธรรม แต่เขาจะกลายเป็นคนชอบธรรมก็ต่อเมื่ออะไรครับเขาพ้นข้อกล่าวหานั้นหรือเขาถูกยกโทษนะครับในสิ่งที่เขาเองนั้นเนี่ยได้ทำผิดไปดังนั้นเองการพยายามของเรานะที่เราเองนั้นจะบอกว่าเราจะให้เราเองนั้นหลุดพ้นจากการเป็นคนอาธรรมได้เองนั้นเนี่ยด้วยการกระทำของเราเองนั้นเนี่ย ในพระคัมภีร์นั้นพูดอย่างชัดเจนว่าไม่มีทางที่เราจะสามารถกลายเป็นคนชอบธรรมได้ด้วยตัวของเราเอง แต่เราจะกลายเป็นคนชอบธรรมได้โดยอะไร โดยการที่เราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ เพราะว่า ค่าจ้างแห่งความบาปคือความตาย และมนุษย์ทุกคนอยู่ในฐานะเดียวกัน คือฐานะที่จะต้องชดใช้ ความบาปผิดด้วยการที่เราเองนั้นต้องตาย และเราเองนั้นจะไม่มีชีวิตนิรันดร์นะ แต่พระเยซูคริสต์เองนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในฐานะเดียวกันกับเรา พระเยซูเองนั้นเป็นพระเจ้า และเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ และพระองค์เองนั้นมาบังเกิดเป็นมนุษย์ และพระองค์เองนั้นอยู่ในสภาพของมนุษย์ที่บริสุทธิ์ปราศจากความผิดบาป ดังนั้นเองเมื่อฐานะของพระองค์ไม่ได้อยู่ในความบาป พระองค์เองนั้นจึงสามารถที่จะชดใช้ <coughs> ชดใช้อะไรครับ ชดใช้ความบาป ชดใช้ความบาปผิดของเราทั้งหลายได้ โดยพระองค์นั้นรับชดใช้แทนที่พระองค์ทรงยอมถูกตรึงที่ไม้กางเขนนะครับ อันนี้นี่แหละคือสิ่งที่ เป็นการกระทำของพระเจ้าที่จะเป็นผู้ที่ช่วยเราให้พ้นจากความบาปผิด ดังนั้นเองเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์ ถึงการกระทำของพระองค์ เมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูนั้นมาตายไถ่บาปเรา เราทั้งหลายเองนั้นจึงได้รับการยกโทษบาป เราทั้งหลายจึงได้รับการชำระ นะครับความบาป เราจึงถูกเรียกว่ากลายเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า เพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับ เราเป็นคนชอบธรรมโดยพระเยซูคริสต์ เราไม่ใช่เป็นคนชอบธรรมด้วยการพยายามกระทำดีของเรา แต่เรากระทำดีเพราะเราถูกไถ่แล้ว เราถูกชำระแล้ว เราถูกให้อภัยแล้ว เราจึงถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรม ดังนั้นเมื่อเราเป็นคนชอบธรรม เราก็จะสำแดงชีวิต อย่างคนชอบธรรมออกไป นะครับ <coughs> นี่คือหลักการแห่งพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ในพระธรรมโรมบทที่สิบ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ ขอให้เราเองนั้นเนี่ยดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับ และรักษาชีวิตที่พระองค์นั้นทรงโปรดประทานให้กับเรา คือชีวิตที่เราเองนั้นรักษาไว้โดยความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ เริ่มต้นด้วยความเชื่อ และสุดท้ายของชีวิตของเราก็ยังคงรักษาความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ จนกว่าวันที่พระองค์นั้นจะเสด็จกลับมารับเราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์ ขอสันติสุขพระคุณในความรักของพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของพี่น้องที่จะเชื่อและรักษาความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ดำเนินชีวิตตามทางแห่งความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ของตัวเราเอง ขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านครับ